ขอบคุณสมาชิกที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับผม สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม T.Monster Tvคุงนะวันนี้จะมาแนะนำมือใหม่ในการเล่นแบบนี้นะครับนะ ก็สำหรับแบบ Rider World นะครับนะเห็นก็มีคนขอมานะครับนะว่าให้สอนอแนะนำมือใหม่หน่อยว่าต้องทำอะไรบ้างนะ เมื่อเข้ามาใหม่นะครับนะ ก็อย่างแรกนะครับนะ ให้เรามารับ quest ตัวนี้ก่อนนะครับนะ ซึ่ง quest นี้มันง่ายๆเลยนะฮะให้เรากดแปลงร่างนะครับนั่นคือการกดตัว H นะฮะอ่าเราก็จะแปลงร่างเป็นดีเคดนะครับ ตัวแรกที่เราจะได้นะ อ่าแล้วแล้วเราก็เสร็จ quest นี้นะครับนะแล้วก็กดส่งแล้วก็จะได้อ่าของอะไรมาสักอย่างนะผมจำไม่ได้ว่าได้อะไรนะครับนะอ่าแล้วเมื่อเราได้ดีเคดมาแล้วนะครับนะหรือว่าแปลงร่างแล้วนะครับนะให้เราฟาร์มเวลครับนะก็แนะนำให้เราฟาร์มเวลดีเคดนะครับนะให้ถึง แปดสิบ ไปเลยนะครับนะเพื่อเราจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างได้นะครับนะจะได้ง่ายต่อการเล่นต่อนะครับนะครับ ก็ จุดฟาร์มเวลนะครับ จุดแรกก็ฟาร์มตรงนี้นะครับ จนถึงเวลประมาณ เจ็ด ก็ได้นะครับนะ พอเวลเราถึง เจ็ด แล้วนะครับนะให้เรามาฟาร์มตรงนี้ต่อนะครับอืมอ่าตรงนี้นะครับนะ โดยให้เรามารับ quest ตรงนี้ก่อนนะ quest นี้สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับนะสำหรับ quest นี้นะครับนะเราก็สามารถทำได้ตั้งแต่เวลเจ็ดถึงเวลสี่สิบห้าได้เลยนะครับนะก็ทำ quest วนไปแหละนะครับนะจนถึงเวลสี่สิบห้านะครับนะก็ฟาร์มตรงนี้ไปถึงเวลสี่สิบห้าเลย เราก็รับ quest แล้วก็มาทำแล้วก็ส่งแล้วก็รับมาอีกแล้วก็ทำเรื่อยๆนะครับนะอ่าเมื่อเราถึงเวลสี่สิบห้าแล้วนะครับให้เรามาตรงนี้ต่อนะครับ อ่าให้เรามาฟาร์มเวลจากริวงะตรงนี้นะครับนะก็รับ quest ตรงนี้ที่ทำอ่าได้เรื่อยๆเหมือนกันแหละนะครับนะก็ตีริวงะกับกาเซลนะสองตัวนี้นะครับนะ ก็เราฟาร์มจนเออเวลตันได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่มีเกียร์ก็ไปฟาร์มตรงนู้นนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดแนะนำมือใหม่ก็ฟาร์มตรงนี้ถึงเวลแปดสิบไปเลยนะครับนะมันเร็วกว่านะครับนะเพราะว่ามือใหม่ยังไม่ค่อยมีเกียร์อะไรไปตีพวกนู้นอาจจะแตกได้นะครับนะตัวพวกนี้มันโหดนะครับนะเลยไม่ค่อยแนะนำมือใหม่เท่าไหร่นะแนะนำว่าทำตรงนี้ดีกว่านะสำหรับมือใหม่นะครับนะอืม อ่าเมื่อเรามีดีเคดแปดสิบแล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะก็ให้เราอ่าทำโอจาเซอร์ไวนะครับนะโดยการอ่าทำโอจาก่อนตรงนี้นะครับนะ วิธีทำเอ่อพวกริวคิหรือว่าโอจาอะไรยังไงก็เออผมเคยมีคลิปสอนนะครับไปดูคลิปได้นะครับนะเคยสอนไว้หลายคลิปแล้วล่ะนะครับนะอ่าคลิปเวอร์ชันใหม่นี่ก็มีสอนนะครับเมื่อเราทำโอจาเซอร์ไวเสร็จแล้วใช่ไหมครับนะก็ให้เราอ่าทำเกียร์ของมันด้วยนะครับนะก็เกียร์อยู่ในยิมนะ ก็ตรงนี้นะครับสำหรับมือใหม่ก็คือเข้ามาในยิมนะ ก็ทำเกียร์ของโอจาเซอร์ไวตรงนี้นะครับนะ ส่วนวิธีทำก็ดูได้จาก trello ก็ได้นะครับนะก็มาตรงโลก Mirror World ตรงนี้นะครับนะก็จะมีเกียร์โอจาเซอร์ไวนะครับ อ่าจะเป็นเกียร์นี้ข้างบนอ่านี้นะครับนะสำหรับเกียร์โอจาเซอร์ไวนะครับนะส่วนวิธีทำก็ดูได้จาก trello ก็ได้นะครับนะหรือว่าใครจะทำโอดินก็ได้นะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นโอดินก็ทำของโอดินก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับมือใหม่ก็แนะนำว่าทำสองตัวนะถ้าเกิดโลกริวคีนะก็คือโอดินกับอ่าโอจาเซอร์ไวนะครับนะว่าน่าจะแบกทำได้ทุกอย่างเลยแหละนะครับนะอืม ก็เมื่อเราทำโอจาเซอร์ไวหรือว่าทำโอดินเสร็จแล้วนะครับนะเมื่อเราทำโอจาเซอร์ไวหรือว่าโอดินเสร็จแล้วนะแล้วก็มีเกียร์แล้วนะครับนะก็แนะนำตัวต่อไปก็คือโอ๊ตนะครับนะให้เราทำโอ๊ตนะครับนะแล้วก็แล้วให้เราทำร่างซังโกโซนะหรือว่าร่างเทานั่นเองนะฮะลงดันซังโกโซไปนะครับนะก็ทำร่างเทานะคือตัวนี้ก็เก่งนะครับนะอ่าเมื่อเราทำโอ๊ตเสร็จแล้วนะครับนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะทำต่อไปก็ทำ เลือกทำได้เลยนะครับถ้าเกิดเราทำโอจาเซอร์ไวทำโอดินหรือว่าทำโอ๊ตอะไรเรียบร้อยแล้วนะไอ้ร่างซังโกโซนะเราก็เลือกทำไอ้ตัวพวกนี้ได้เลยนะครับเลือกเลือกไปนะส่วนคลิปสอนผมสอนได้หมดแล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะส่วนเกียร์ก็เลือกเอานะครับนะในนี้มีเกียร์ให้ครับเยอะแยะเลยสำหรับมือใหม่นะครับนะก็ ประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดแนะนำในการมือใหม่ในการทำนะก็คือตัวแรกที่อยากให้ทำเลยก็คือโอจาเซอร์ไวนะมันสามารถแบกเราจนจบเกมได้เลยนะครับสำหรับโอจาเซอร์ไวนะครับนะหรือว่าใครเล่นซังโกโซก็ได้นะซังโกโซนี่คือแบบก็แบกเราได้จนจบเกมได้เหมือนกันนะครับนะเอาจริงๆ map นี้ก็เล่นไม่ยากนะครับนะแต่ว่าเราต้องรู้วิธีการทำฟาร์มเวลหรือว่าวิธีการหาเกียร์หาอะไรเนี่ยแหละครับนะส่วนที่ทำให้ตัวเราแรงก็คือเกียร์นะครับนะก็สลับมือใหม่นะก็ให้เรากดตัว U ขึ้นมาหรือว่ากดตรงกระเป๋าขึ้นมานะครับนะก็จะมีกระเป๋าให้ดูตรงนี้ อ่าช่องแรกก็จะเป็นช่องที่แบบเอาไว้ดูอ่าแต่สมัยก่อนน่าเป็นเกียร์นะครับนะหรือว่าเอาไว้เป็น item heal นะครับนะอ่า ส่วนช่องที่สองตรงนี้ก็จะเป็นของเอาไว้ craft นะครับสำหรับมือใหม่นะใครไม่รู้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีของให้เราดูอยู่ว่าเราต้องใช้ของอะไรในการ craft บ้างนะสำหรับช่องสองนะครับอ่า ต่อมาช่องที่สามนะก็เป็นช่องที่เราเอาไว้จัดเกียร์นะครับเซตเกียร์ว่าเราจะใช้เซตเกียร์แบบไหนประมาณไหนนะครับนะก็ข้างบนนี้ก็จะมีตรงนี้ก็คือการ save เซตเกียร์ไว้นะสำหรับก็สลับอ่าถ้าเกิดผม set เซตเกียร์ไว้แล้วนะครับนะสมมติผมอยากใช้เซตเกียร์ของอ่านี้ double ก็กดไปก็จะเป็นเซตเกียร์ของ double ขึ้นประมาณนี้นะครับนะอย่างโอจาเซอร์ไวผมก็มีอ่านี่นะครับเซตก็ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นะจริงก็เปลี่ยนแค่เข็มขัดนี่แหละนะครับผมเกียรหานะครับนะสำหรับเซตเกียร์นะคืออ่าก็เซตไว้นะครับประมาณนี้สำหรับมือใหม่อ่าเลือกตรงนี้ กด save ตรงนี้นะครับอ่ามันได้สามารถกด save ได้แค่ประมาณหกนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับนะหกเซตนะประมาณนี้อันต่อมาก็จะเป็นข้อมูลนะครับนะอย่างเช่นเงินนะครับอ่าช่องรูปรูปคนเนี่ยนะครับจะเป็นข้อมูล ทั่วไปเช่นเงินนะครับ gem นะแล้วก็ ค่าชื่อเสียงนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ stat ของตัวว่ามันมีอะไรบ้างนะเลเวลแปดสิบมันบวกอะไรบ้างนะอ่ามันก็จะบอกอยู่นะครับนะสำหรับ melee มันบวกเท่าไหร่บ้างนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็เป็นสายอะไรตรงข้างล่างนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนช่องสุดท้ายก็จะเป็นพวก item ที่เราสามารถเปิดกล่องได้นะก็อย่างเช่นอ่าเป็นกล่อง อันนี้นะครับอ่าผมเปิดให้สักอันแล้วกันนะ Rider Wall ได้อะไรอ่าได้ของ ตีบวกนะครับ <laughs> นะก็เป็นกล่องถ้าสมมติเราลงดันโอดินเนี่ยเราก็จะได้นี้มานะครับนะอ่าการ์ดมีเลือกการ์ดเอามาหา deck ได้นะครับอืมก็ประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นเมนูตรงนี้ตรงนี้ก็คือเมนูเอาไว้ลงดันนะตรงนี้เป็นดันนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น quest เอาไว้ดู quest ว่าเรารับ quest อะไรไว้นะครับนะอ่าส่วนตรงนี้ก็คือบอลลัสนะถ้าเกิดใครที่ยังลงไม่ได้แสดงว่าเรายังไม่ได้ทำ quest ดี เอ็น นะครับ ตี ดี เอ็น นะครับนะตรงนี้นะอืม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น map ก็คือดู map ได้ว่าเราอยู่ตรงไหนบ้างนะครับนะแล้วก็จะมีเกาะมีอะไรต่างๆนะครับนะก็เป็น map เริ่มต้นนะตรงนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นแบบแนะนำมือใหม่นะครับนะสำหรับคนที่แบบเพิ่งมาเล่นแล้วไม่รู้ว่าเลเวลเราฟาร์มยังไงก็ดูตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดใครไม่รู้นะตรงนี้มันก็จะบอกว่าเลเวลเราฟาร์มตรงไหนได้บ้างนะครับนะ อ่าต่อมาก็จะเป็นตรงนี้เป็นจุด warp นะครับสำหรับมือใหม่นะ ก็สามารถ warp ไปได้นะ ตอนนี้ก็จะมีแค่นี้แหละนะครับนะก็คือ warp ได้จะ Rider Center ตรงนี้คือยิมนะครับนะ warp มาก็คือเราอยู่ที่ยิมเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นไรเดอร์ตรงนี้ก็จะมีเดนโอแล้วก็ไฟนะครับอ่าอันนี้โอนะแล้วก็ไฟตรงนี้นะครับลุงเพิ่มเข้ามาใหม่ให้นะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นพวกไฟนะใครจะทำไฟก็อ่าแถวๆนี้ก็จะมีตัวทำไฟอยู่ก็คือไฟตรงนี้ใครใส่อยู่ข้างบนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นฮิบิกินะอ่าสุดท้ายแล้วนี่แหละนะครับ ก็จะเป็นเกาะใหม่นะครับ ก็มาทำฮิบิกิตรงนี้ได้ สุดท้ายก็จะเป็น พี วี พี นะครับอ่า พี วี พี เอาไว้สำหรับในการอ่าตีบอสบอสโลกนะครับนะก็คือ อ่าน่าจะพวก end game แหละนะครับนะสำหรับมือใหม่ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับอืมยากนะสำหรับมือใหม่นะครับต่อมาก็จะเป็นตัว T หรือว่ากดเลือกไรเดอร์นะครับเป็นเลือกไรเดอร์ก็จะเป็นตลับถ้าเป็นมือถือก็รูปตลับการ์ดมั้งนะครับของดีเคดก็จะเลือกได้นะครับนะว่าเรามีไรเดอร์ตรงไหนบ้างข้างล่างก็จะเลือกได้นะมีช่องให้เลือกอยู่นะประมาณนี้ เวลาเรากดเลือกมาเราก็สามารถแปลงร่างได้ก่อนจะแปลงร่างก็คลายตัวแรกที่เราแปลงร่างไปก่อนแล้วกันนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับในการแนะนำมือใหม่นะคืออ่าแบบนี้คือถ้าเกิดอยากจะเก่งก็ต้องขยันนะครับนะถ้าเกิดไม่ขยันก็อยู่ที่เดิมแหละนะครับนะส่วนใหญ่ที่ทำให้เราเก่งก็คือเกียร์นะครับนะพยายามหาเกียร์มาใส่นะแนะนำเกียร์อะไรยังไงผมก็มีคลิปรีวิวไรเดอร์อยู่นะก็ไปดูคลิปได้นะครับสำหรับโลกดิวคิกก็อาจจะเป็นคลิปเก่าหน่อยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเกียร์นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับนะใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากเพิ่มเติมอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับนะถ้าเกิดใครสงสัยอะไรเดี๋ยวผมจะมาตอบให้แล้วกันนะครับนะ ก็ตอนนี้ผมเปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับนะใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถสมัครได้นะครับเริ่มต้นที่เดือนละยี่สิบบาทนะครับนะก็ตอนนี้ผมผมเปิด Discord สำหรับสมาชิกแล้วแหละนะครับนะใครที่สนใจอยากเข้า Discord หรืออยากพูดคุยอะไรยังไงก็สามารถเข้ามาคุยได้นะครับก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้นะหรือว่าจะถามคำถามในดิสก็ได้เหมือนกันนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you บายจ้า